มังงะ Jujutsu Kaisen ภาคใหม่กำลังจะมาแล้ว โดยภาคใหม่เนี่ยจะใช้ชื่อว่า Mojuro นะ หรือว่า Jujutsu Kaisen Modulo เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผ่านไปแล้ว เจ็ดสิบ ปีหลังจากภาคหลักนะ แล้วก็ตัวละครหลักเนี่ยจะเป็นลูกหลานของยูตะกับมากิ ก็คือ confirm แล้วว่ายูตะกับมากิเนี่ยได้กัน ใคร ship คู่นี้ก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ ข้อมูลที่เราพอจะรู้ตอนนี้ก็คือตัวหลักเนี่ยจะมีหลานชายกับหลานสาวของยูตะสองคนนะ ผู้หญิงเนี่ยชื่อโอโคสึยูกะ ส่วนผู้ชายชื่อโอโคสึชินเคน แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือรอบนี้เนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวด้วย คือไอ้มนุษย์ต่างดาวตัวนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายร้าย เหมือนนี่เนี่ยมันอพยพจากดาวตัวเองมา แล้วก็มาพร้อมลูกเรืออีกหลายหมื่นเลย แล้วตอนที่อยู่บนยานอวกาศนอกโลกอ่ะมันก็พูดว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีเผ่าที่ใช้พลังเหมือนกับพวกมันอยู่ ก็ยังไม่รู้แบบเนื้อเรื่องว่าจะไปทางไหนนะ จุดเริ่มต้นของภาคนี้เนี่ยช่วงที่อาจารย์เก๋ๆทำจูจูสึเนี่ยคือมีคนแนะนำอ่ะให้เขียนภาคแยกที่แบบไม่ต้องวาดเองก็ได้เออแต่ให้คนอื่นมาวาด แต่อาจารย์แกบอกว่ามังงะมันควบคุมยากนะ เลยกลัวว่าถ้าขยายเนื้อเรื่องไปเนี่ยมันจะวุ่นวายนะ จนแบบว่ามีข้อเสนอหนึ่งมาแกก็เลยคิดว่าเออน่าสนใจ คิดว่ามันน่าจะเป็นการช่วยขยายเนื้อเรื่องหลัก แล้วก็เป็นการลงลึกรายละเอียดเรื่องโลกของไสยเวทนะ หรือไม่ก็แบบเปลี่ยนยุคไปเลยอะไรแบบนั้น เลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ส่วนเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เก๋ๆแกจะเป็นแค่คนแต่งเรื่องนะ ไม่ได้เป็นคนวาด จะมีคุณยูจิอิวาซากิเนี่ยเป็นคนวาดภาพให้ แล้วอาจารย์เก๋ๆแกก็คิดว่าน่าจะทำยาวสักประมาณสามเล่ม แต่แกบอกไว้ว่าถ้าไม่โดนตัดจบก่อนนะนะ เออ ก็ช่วงนี้เนี่ยน่าจะเริ่มมี spoil ปล่อยมาแล้วตามกลุ่มต่างๆนะ เดี๋ยวไว้เนื้อเรื่องมาแบบเต็มๆเมื่อไหร่ จะเอามาเล่าให้ฟัง ส่วนพวกตัวอื่นนอกจากยูตะเนี่ยยังไม่แน่ใจนะว่าชีวิตในเรื่องจะเป็นไงหลังผ่านมา เจ็ดสิบ ปี ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีเขียนถึงหรือเปล่า